มาอีกแล้วนั่น ใต้น้ำ มันบ่ใหญ่
มันแน่นดีเนาะ
หาเฮ็ดคลิปครับลงของแล้วมาหาคลิป
บ่ อ๋อของเจ้าขายบ่
ขายผมเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลาเหรอผมอ่ะ
โอ้ยก็ลอกข่อยสร้างเจ้าหั่นล่ะอยู่ตึกร้อยนั่นน่ะ
ครับ เห็นบ่
ผมเห็นผมเห็นอยู่ใต้น้ำ
คุณน่ะแตกทั่วๆอยู่ คุณ คุณยังลอยอยู่คุณ
ครับ ผมเห็น ใส่แว่นผม ลองใส่มาดูผมสิ
เอ้าหลุด
แว่นนี่ คือเขาซื้อน้ำตลาดอะบ่ เออตัวนี้เห็นอยู่
โอ้โหแห้งเสย <laughs> แห้งเสยหุ่น
อืม
สู้ ตัวงามอยู่นะ
งาม
โอ้ตัวงามอยู่
งามงามตัวนี้
ว้าครับใส่สวยครับนี่ ครับ
ตัวนี้
นี่ตัวนึงใกล้ๆนี่ ตัวพุ่นใกล้ๆ ตายวะมึง เรียบร้อย <laughs> โอ้ยแม่นรุดหรอบ่รุด โอ้ย ถือว่าเต็มที่ถือพวกขีบพวกหยังมัน
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีที่เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ มื้อนี้ยกคลองบางโฉลงนะครับ แพ็คของแล้วครับก็เลยมานะครับเดี๋ยวช่วง แรงๆจะไปส่งของให้นะครับ ครับ ก็ได้อยู่จำนวนหนึ่งอยู่ครับนี่ ครับ เมื่อกี้คุยกับลูกค้าอยู่โดนเติบอยู่จนปลานี้ไปละ มาเลยครับไว้พร้อมนะครับงางนังกะติกันกับไปแล้ว โอ้มีแต่ ตัวหน่อยครับ ตัวปลาใหญ่ครับ 2-3 นิ้วครับ โอ้แต่ว่าหนักดี ครับ นะครับตัวสวยอยู่ สะพานตรงสะพานปูนบางโฉลงนะครับ ใช่หูจักอยู่นะใช่ คนล้างขั้นนะครับ อันนี้มาเห็นนะครับอาจจะว่าได้ตอบ อ่านแชทอ่านคอมเมนต์นะครับ นี่ครับ ตัวงามอยู่ ยิ่งพลาดแน่ถือแน่ครับเพราะว่าปลามันไว ลอยเลิก ลมมันแห้งครับนี่ปลามันบ่ลอยแล้วบัดนี้ อันนี้ครับสวัสดีทุกท่านครับ เดี๋ยวจะออกไปกันครับนี่ก็ เที่ยงบ่ายแล้วมั้งครับนี่ มันจะขี่ยับไปเรื่อยๆกัน เดี๋ยวมาสรุปผลงานอีกทีหนึ่งนะครับ ครับสวัสดีครับ